สวัสดีค่ะ Da Kanyawee ค่ะทุกคน วันนี้มีคนมาช่วยเปิดคลิปด้วย นี่ หมูหมู ค่ะเนื่องจากช่วงนี้นะทุกคนดาก็อยู่แต่ห้องเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยทำงานก็เริ่มกลับมาทำงานที่ห้องด้วยนะทุกคนก็ ที่สำคัญดาเล่น ฮัลโหลเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นั่นกล้องแม่ ค่ะเนื่องจากดาก็อยู่แต่ห้องใช่ไหมทุกคนก็ไม่ได้ไปไหนเลย เลื่อนฟีดโทรศัพท์เนี่ยทุกคนก็จะมีแบบไก่ KFC ที่มาใหม่ทุกคนใครเคยเห็นบ้างที่มันเป็นแบบเผ็ดแบบเด็กๆเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดอะทุกคน แต่ ดาก็เลย ช้าอยู่ใหญ่ สั่งเลยค่ะ ขอไก่หน่อยค่ะ นี่ ค่ะทุกคนเนี่ยที่ดาสั่งมาก็คือเป็นไก่ใจเด็ดทุกคนดาซื้อแบบ7ชิ้นทุกคนมีเผ็ดแบบ เผ็ดเด็กๆแล้วก็เผ็ดดุดันทุกคนเรามาลองดูกันว่าเผ็ดไหนจะแบบ ตามชื่อเปล่าดาก็ขอลองกินเผ็ดนี้ก่อนนะเผ็ดเด็กๆเราก็เอาชิ้นนี้เลยชิ้นที่แบบนี่ มีซอสเยอะๆนี่เห็นปะ เห็นปะเห็นปะ ดากินแล้วนะ มันก็เผ็ดกินได้นะ ไม่เผ็ดมาก ห้องดาลืมบอกไปแล้วก็กินเผ็ดในระดับหนึ่งนะแบบ ไม่ได้เผ็ดมากนะแต่ก็เผ็ดพอเข้าใจเนาะ <laughs> กินได้สบายสบายอันนี้ไม่เผ็ดเลย สบายมากกินแบบชิวๆได้เลยเดี๋ยวมาลองเผ็ดดุดันดีกว่าทุกคนเอาชิ้นที่มันน้ำซอสเยอะๆนะทุกคน แล้วนะทุกคน 1 2 3เรากินไปสักพักแล้วอ่ะเราไม่ค่อยรู้สึกเผ็ดเท่าไหร่นะแต่พอแบบเคี้ยวไปเรื่อยๆเคี้ยวไปเรื่อยๆโอ้โห เริ่มขึ้นแล้วทุกคน เริ่มขึ้นแล้ว มันเผ็ดอะไรอ่ะเผ็ดแบบเผ็ดแสบทุกคนเดี๋ยวลองกินอีกชิ้นหนึ่งยังไหวอยู่ยังไหวอยู่เอาแบบซอสเยอะๆเริ่มร้อนแล้ว เผ็ด เผ็ด <coughs> เผ็ด ยังไหวยังไหวเรามาลองดูกันว่ากี่ชิ้นถึงดาจะแบบไม่ไหวทุกคน นี่คือชิ้นที่3นะทุกคน ชิ้นที่3ที่ซอสเยอะๆ เพราะมันมีความ <coughs> หวานหน่อยๆนิดนึงทุกคน แล้วก็เผ็ดก็ค่อยตามมาเรื่อยๆ ค่อยๆแทรกมาเรื่อยๆ เผ็ดแบบเผ็ดขมแสบ ใครเคยกินมาม่าเกาหลีอะ ไม่ใช่มาม่าเกาหลีสิ มาม่ามาเลอะ ที่เราเคยแอดคลิปไป มันคล้ายๆนั้นนะ แต่ว่ามันจะซอฟลงมาหน่อย โอ้ย ชิ้นที่4อันนี้คือเยอะมากทุกคน เยอะมากๆ หน้าแดงหมดแล้ว ดูดิ แดงวะ ชิ้นที่4 นี่สำหรับคนที่กินเผ็ดในระดับหนึ่งนะทุกคน ถ้าคนไม่กินเผ็ดนี่ ไปทางนี้ดีกว่านะ <laughs> นี่คำเตือนเลย ชิ้นที่4น้ำตาจะไหล เผ็ด อ๋อทุกคนมันจะเป็นแผลในปากพอดีเลย อ๋อแบบ นั้น ทุกคน <coughs> คือดากินไปได้แค่4ชิ้น ดาก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วทุกคน คือไม่ไหวจริงแสบคอมันเผ็ดร้อนไปหมดเลย เอางี้ ดาขอท้าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ ใครที่กินเผ็ดเนี่ย เผ็ดดุดันเนี่ยทุกคน เคี้ยวต่อชิ้น 5 วิ โดยไม่กินน้ำเลยทุกคน จะได้สูงสุดกี่ชิ้น แต่ดาคือบอกเลย <laughs> ดาได้แค่4ทุกคน <laughs> โอ้โห ลูเซอร์มากวันนี้ <laughs> โอ้โหจะมากินโชว์ให้ทุกคนดูแต่โอ้โห 4 ชิ้นก็ไม่ไหวแล้วอะคือตอนแรกทุกคนดาจะเล่าให้ฟังก่อน ดาจะสั่งแบบที่มัน24 24ไหมหรือ21มันเป็น21ชิ้นแบบเผ็ดดุดันอย่างเดียวเลยนะ แบบห้าวว่าจะไปสั่งนั้น แต่คือ เดียที่มีคนไปด้วยก็คือห้ามไว้ก่อน ยังไว้ก่อนว่าเอาแค่7ชิ้นพอโอ้โหค่ะดาขอท้าคนดูเลยนะ ไปลองซะ